เริ่มแล้วกับกิจกรรมดีๆ จัดโดยธนาคารออมสินฉลองครบรอบ 100 ปี ภายใต้ชื่อโครงการประกวดแนวคิดธุรกิจคนรุ่นใหม่ ออมสินจากร้อยสู่เงินล้าน เงินรางวัลมูลค่ารวมสูงกว่า 3 ล้านบาท ซึ่งธนาคารออมสินสนับสนุนให้นักเรียนนิสิตนักศึกษาที่กำลังจะจบหรือจบใหม่ และประชาชนทั่วไปที่มีอายุระหว่าง 16-25 ปี ร่วมสร้างสรรค์ไอเดียธุรกิจ สามารถใช้ความรู้และทักษะที่ตนเองถนัด สร้างธุรกิจของตัวเองผู้เข้าประกวด 1 ทีมจะมีจำนวน 1-3 คน จะต้องกรอกแบบฟอร์ม Spider Model เพื่ออธิบายแนวคิดธุรกิจ ตัวสินค้าหรือบริการ รวมทั้งส่งคลิปแนะนำตัวและแนวคิดธุรกิจความยาวตั้งแต่ 100 วินาที ไม่เกิน 3 นาที นับจากวันเปิดโครงการ จนถึงวันปิดรับสมัคร 19 กันยายนที่ผ่านมา มีผู้สนใจเข้าสมัครมากกว่าถึง 1,101 ผลงาน ซึ่งจะประกาศผลผู้ที่เข้ารอบ 100 ทีม ในวันที่ 2 ตุลาคม 2556 นี้ วัตถุประสงค์ของโครงการนี้คือการเตรียมเยาวชนไทยให้เป็นทรัพยากรบุคคลที่มีคุณภาพของประเทศ พร้อมที่จะเข้าสู่การประกอบอาชีพของตนเอง เกิดการสร้างงาน สร้างการเติบโตอย่างยั่งยืนแก่เศรษฐกิจ ซึ่งสอดคล้องกับพันธกิจของธนาคารออมสินในการเป็นสถาบันการเงินที่มั่นคง เพื่อการออม การลงทุนและการพัฒนา ส่งเสริมเศรษฐกิจฐานราก และรับผิดชอบต่อสังคม มุ่งสู่การเจริญเติบโตอย่างยั่งยืน เคียงคู่สังคมไทยมาตลอดระยะเวลา 100 ปี
ผมก็ขอเชิญชวนนิสิตนักศึกษาแล้วก็เยาวชนที่สนใจที่เข้าคุณสมบัติในเบื้องต้นคืออายุ 16 ถึง 25 ปีเนี่ยเข้าสู่โครงการออมสินจะร้อยสู่เงินล้านครับก็เป็นโครงการดีๆอีกโครงการหนึ่งที่ธนาคารออมสินคัดสรรเป็นอย่างดีให้กับลูกค้าและก็ผู้ที่สนใจกับธนาคารออมสินครับ
ในตอนหน้าจะพาไปพบบรรยากาศที่ทีมงานได้เดินทางไปประชาสัมพันธ์โครงการยังมหาวิทยาลัยทั่วประเทศรวม 21 แห่ง เพื่อให้ข้อมูลแก่น้องๆนิสิตนักศึกษาให้มากที่สุดค่ะ